เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองระดมกำลังเข้าพื้นที่เหตุลอบวางระเบิดเส้นทางและขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าหาดใหญ่ปาดังเบซาในพื้นที่บ้านท่าโพตำบลคลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อไปตรวจสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งป้องกันเหตุระเบิดซ้ำหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ทำให้ตู้ขบวนรถไฟรวมถึงเส้นทางเสียหายอย่างหนักนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้เข้าไปร่วมกันเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุโดยได้มีการปิดกั้นพื้นที่ห้ามไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปใกล้เนื่องจากยังไม่มั่นใจถึงความปลอดภัย ส่วนการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดทางชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 ตอนนี้ระดมกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆย้อนหลังรวมถึงได้นำตัวบุคคลต้องสงสัยไปสอบปากคำแล้ว1คนเนื่องจากไปอยู่ใกล้ขณะที่เกิดเหตุนะครับเป็นพื้นที่ที่มีเกิดเหตุระเบิด นอกจากนั้นยังได้สืบสวนในเชิงลึกพบว่ามีบุคคลแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ก่อนเกิดเหตุหรือไม่อย่างไร ในส่วนของการเดินรถเส้นทางสายใต้ตอนนี้ต้องย้ำว่าเปิดให้บริการตามปกตินะครับแต่จะมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางบางส่วนเพื่อเลี่ยงผลกระทบจากจุดเกิดเหตุโดยได้งดเดินขบวนรถที่จะเดินทางไปกลับยังสถานีปาดังเบซาโดยใช้วิธีการขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์มาขึ้นที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่แทนครับ